สลับมาดูข่าวต่างประเทศกันสักนิดหนึ่งนะครับเหตุการณ์พายุทอร์นาโดพัดถล่มรัฐโอคลาโฮมาของสหรัฐนะครับ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยนะฮะ มีผู้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ91 คนในเมืองนี้นะครับซึ่งก็รวมทั้งเด็กนักเรียน 20 คนนะฮะที่เสียชีวิตเพราะว่าตัวอาคารของโรงเรียนพังถล่มลงมานะครับ นี่นะฮะก็เป็นอาคารของโรงเรียนประถมพลาซ่าทาวเวอร์สนะฮะซึ่งอยู่ในเมืองแห่งนี้นะครับเมืองมัวนะฮะเมืองมัวเนี่ยมีประชากร 55,000 คนนะครับ นี่นะฮะพายุทอร์นาโดลูกนี้นะครับได้พัดถล่มรัฐโอคลาโฮมานะครับ ซึ่งพัดเข้ามาใน 5 เขตทางตอนกลางของรัฐแห่งนี้แล้วก็ล่าสุดประธานาธิบดีสหรัฐบารักโอบามานะครับกลางดึกของคืนวันที่ 20 ได้ประกาศให้รัฐโอคลาโฮมาเป็นพื้นที่ภัยพิบัติหลังจากที่ 5 เขตในตอนกลางของรัฐแห่งนี้ถูกพายุทอร์นาโดพัดถล่มซึ่งถือว่าเป็นครั้งรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของรัฐโอคลาโฮมานะครับ
Wreckage of a school that
ความเสียหายจากพายุทอร์นาโดนะครับซึ่งขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1.6 กิโลเมตรนะครับเข้าถล่มในพื้นที่เป็นระยะทางยาว 32 กิโลเมตรในตอนกลางของรัฐโอคลาโฮมานะครับ แล้วก็เข้าถล่มที่เมืองมัวเมืองแห่งนี้มีประชากร 55,000 คนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปมีการทำลายโรงเรียนประถมพลาซ่าทาวเวอร์นะฮะ ก็ทำให้นักเรียนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะครับรถลาบ้านเรือนของประชาชนนี่เห็นไหมสภาพเนี่ยพังยับเลยคนที่เขาเห็นเนี่ยบอกว่ารถเนี่ยเหมือนของเด็กเล่นไปเลย
ครับ
เจอพายุลูกนี้เคลื่อนเข้ามาปุ๊บรถปลิวปลิวขึ้นเหนือท้องฟ้าเลยนะฮะ
อืม
นี่นะครับ
And I mean, just wiped it out.
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสภาพอากาศในเมืองนอร์แมนนะฮะรัฐโอคลาโฮมาบอกว่าพายุลูกนี้มีความแรงในระดับ EF4 นะฮะหรือว่าระดับต่ำกว่าระดับพายุทอร์นาโดที่มีความรุนแรงสูงสุดอันนี้ก็คือระดับที่รองลงมาจากสูงสุดนะฮะพายุลูกนี้นะครับมีความเร็วลมตรงศูนย์กลางนะฮะ267 ถึง 321 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
อืม
แล้วก็ก่อตัวบนพื้นดินกินเวลาประมาณสัก 40 นาทีนะครับนี่นะฮะ สร้างความเสียหายใหญ่โตแล้วก็รุนแรงมากนะครับ
ครับ
แล้วพายุมันก็มาแบบเกิดขึ้นแบบกระชั้นชิด นะฮะคำเตือนก็มีแจ้งเตือนไปยังประชาชนเนี่ยในเวลาที่สั้นๆเท่านั้นเองนะฮะทำให้เขาเตรียมตัวไม่ทันนะครับ
ครับ เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 91 ราย
โอ้โห90 รายนี่คือที่เห็นนะ
อืม
ที่เห็น
Walls off of people.
ก็ขนาดพายุ
1.6 กิโลเมตรนะโอ้โหขนาดพายุนี่กิโลเมตรครึ่ง
อืม
กว้างเป็นกิโล
ใช่ฮะเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยนะฮะ
โอ้โห
โอ้โหกิโลเมตรครึ่ง 1.6 ท่านผู้ชมคิดดูนะฮะ
ครับ
อย่างที่ชาวบ้านเขาบอกนะฮะคือโอ้โห รถหายเลยปลิวเลยนะครับ
ใช่ ปลิวเลย แล้วดูบ้านคนฮะ เป็นเศษเป็นซากไปเลย
ทอร์นาโดนะฮะ ทอร์นาโดนะนี่ยังไม่ใช่เฮอริเคน นะ
We have our ground crews are doing a great job.
อืม
Everybody's doing a great job in a time trying to account for people
เชิญ คุณ
and to get
บรรจง
เดี๋ยวเราพักกันก่อนดีกว่า
เอาข่าวเดียวนะ
พักกันก่อน เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมา
เชิญครับเชิญครับ
process.